สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พัฒน์นะคะ จากทีมงานชัยออโต้คาร์นะคะ วันนี้พัฒจะพามาพบกับสต็อกรถอีกสาขาหนึ่งของเรานะคะ อยู่ในเขตมีนบุรีนะคะ สต็อกรถรถเก๋งของเราที่นี่นะคะ มีตั้งแต่ Eco Car ไปจนถึง Luxury Car เลยค่ะ ความพิเศษของเราคือรถของเราสามารถจัดไฟแนนซ์นะคะศูนย์บาทในการออกรถนะคะ หรือฟรีดาวน์ก็ได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเบาๆผ่อนอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รถของเรา มีตอบโจทย์ให้ทุกคนแน่นอนนะคะ แวะมาเลือกชมกันได้ เดี๋ยววันนี้พี่พัฒน์จะลองพาชมก่อนนะคะ อ่า นี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนิสสันอเมร่านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปสีสวย รถของเราทุกคันนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าซื้อเงินสดสามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ ของเรานี่เก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้งานพร้อมขับออกได้เลยนะคะ เรามีบริการหลังการขายด้วยนะคะ รับรองว่ารับประกันของเราถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะอาจะมีไม่ว่าจะเป็น โตโยต้านะคะ ตัวนี้นะคะเนี่ยเป็นที่นิยมในท้องตลาดนะคะ ที่ทุกคนหากันนะคะ ราคาผ่อนเบาๆอย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้นแค่ สามพัน ราคาเท่ากับผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้เลย แต่เรามีรถเก๋งไว้ใช้สะดวกสบายในการใช้งานเตรียมต้อนรับหน้าฝน ขี่มอเตอร์ไซค์ลำบากแน่นอน ผ่อนราคานี้ได้รถเก๋งไปใช้สวยๆเลยค่ะอ่ามาดูนะคะ ยาริสนะคะ ตัวนี้วัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆเด็กวัยรุ่นสวยมากเลย ตัวนี้ถ้าได้ขับไปใช้นะคะ เก๋ๆลงมานี่แบบดู perfect มากสำหรับตัวนี้นะคะอ่าหรือว่าจะเป็นตัว Camry นะคะ นี่ตัวนี้ สีสวยสดงดงามตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ราคาดีงามมากนะคะ หรือจะดูเป็นตัวแจ๊สมาดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะไหมคะนะมีตอบโจทย์แน่นอนค่ะอ่า Camry สีดำตัวนี้เห็นไหมคะ ของเราสวยๆมีคนติดจองแล้วนะ ตัวนี้เห็นไหมคะ มีคนพร้อมจะเป็นเจ้าของแล้ว ตัวนี้สวยงามมากเลย พี่พัดอยากแนะนำมาก ตัวนี้อเมร่าตัวใหม่ แต่งมานะคะ สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วย ราคาเบามากเลยค่ะ ถ้าทุกคนได้รู้ราคาทุกคนต้องรีบจองแน่นอนเลย พี่พัดย้ำอีกทีนึงนะคะสต็อกรถของเราที่นี่มีให้เลือกเป็นร้อยนะคะ ได้คันไหนไปไม่ผิดหวังสักคันเดียวนะคะ ย้ำอีกทีผ่อนเบาๆมากค่ะ เริ่มต้น สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ อยากได้ รถคันไหนนะคะ อยากรู้รายละเอียดหรืออยากรู้รุ่นรู้ราคาทักมาหานะคะ พัดยินดีตอบเสมอนะคะ ฝากไว้อย่างที่บอกอยากได้รถมือสองดีๆไว้ใช้สักคันนะคะ ติดต่อมาที่พัดจากทีมชัยออโต้คาร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สาม สาม สอง หนึ่ง สี่ นะคะ จะโทรหรือจะ add ไลน์ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ในเบอร์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆพี่พัดจะพาไปชมสต็อกรถสาขาอื่นๆของเรานะคะ วันนี้ฝากไว้นะคะ ทักมาพี่พัดยินดีตอบค่ะ สวัสดีค่ะ